ปั้นกล้ามท้องนะคะกล้ามเนื้อท้องเกร็งหน้าเกร็งกล้ามเนื้อท้องม้วนกล้ามเนื้อท้องบนล่างเข้าหากันนะคะแล้วบิด หนึ่งไป ฮึบ สอง ฮึบ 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 สามไป สี่รึบไม่มีไม่มีปล่อยเลยนะเกร็งท้องตลอด ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ